ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับกระผมอีกแล้ว วันนี้ก็อยู่กับผมบัสเตอร์บันเดลเออใช่ไหม เออนายชื่อบันโดไม่ใช่เหรอเออใช่บันเดลอะไรนี่แหละ ฉันชื่อบันเดล จีเจอกันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้ฉันจะมาตอบ Q and A แทนลูกของฉันสโตลิส ใช่ แล้วก็ถามว่าทำไมผู้กำกับคนนี้หายไปนาน พอดีเขาติด ขี้เกียจเพราะว่าเขามัวแต่ไปดูคลิป คุณหมอวิธีทำอาหารที่ถูกต้อง แล้วก็คลิปรถถังอะไรก็ว่าไปที่มันดูไร้สาระน่ะ โอเค เรามาเริ่มที่อ๋อลืมเออลืมลืมลืมนี่หว่าโอเค ซึ่งวันนี้ Q and A ที่ผมเห็นนั้นมันเยอะกว่าที่ผมคิดไว้มาก เอาเป็นว่าผมจะทำเป็นสองซีซั่นแล้วกันนะ เพราะว่า แค่คำถามคนเดียวก็ปาไป สามสิบ แล้วอะเพราะฉะนั้นผมเลือกทำสองซีซั่นแล้วกัน แต่ว่าถ้าผมมีเวลามากพอ ผมก็อาจจะทำในคลิปนี้คลิปเดียวไปเลยก็ได้ เดี๋ยวก็ลุ้นเอาแล้วกันนะครับคุณคนดู โอเค เราไปเริ่มที่คำถามแรกกันเลย let's go คำถามที่หนึ่งพี่ มีตัวละครกี่ตัวหกตัว พี่อยู่จังหวัดอะไร สมุทรสาคร แห่ สมุทรสาเก แห่ สมุทรปราการ แห่ ถูกแล้ว มี Discord ไหม มีเหมือนไม่มีครับ คำถามที่สี่พี่ทำไมถึงมาทำ YouTube อ๋อ อิสระเสรี ผมเคยตอบไปอยู่นะ คำถามที่ห้ามี fan art ยัง ผมเคยมีอยู่ห้าหกอัน แล้วก็ไม่มีเพิ่มมากกว่านั้นอีกเลย เพลงที่ชอบฟังไปเรื่อยครับ คำถามที่เจ็ด หนังที่พี่ชอบที่สุดคืออะไร อืม
Si Optimus Prime.
กระผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูหนังมานานมากแล้วนะครับ คำถามที่แปดพี่เป็นเพศอะไร ไปเดาเองสิคะ คำถามที่เก้ารสนิยมทางเพศของผมคืออะไร ผมไม่เก็ต ขอข้ามนะ คำถามที่สิบพากย์เสียงไหม ไว้คราวหน้า ติดขี้เกียจขั้นสูงสุด คำถามที่สิบเอ็ดมีคนที่แอบชอบไหม ไม่มีนอกจากตัวเองย่ะ คำถามที่สิบสองใจฉันเรียกนายว่าอะไรที่ไม่ใช่ชื่อช่อง เรียกบัดดี้ก็ได้นะ คำถามที่สิบสามชอบประเทศอะไรมากที่สุด
It's my life and it's now or never. I ain't gonna live forever.
คำถามที่สิบสี่คิดยังไงกับช่อง เอ่อ ผมอ่านชื่อไม่ออก แต่ว่าผมไป search มาดูคร่าวๆแล้ว เธอคือรีเบคก้าใน Friday Night Funkin' แต่ว่าพอผมไปดูคร่าวๆมาแล้ว เธอก็เป็น VTuber กับเธอวาดรูปโคตรจะสวยเลย โอเค อันนี้ตอบดีที่สุดเท่าที่ผมจะเป็นไปได้แล้วครับ ตอบจากใจนะเนี่ย เพราะว่าผมไปดูแค่คร่าวๆ ผมไม่ได้ดูยาวอะไรขนาดนั้น คำถามที่สิบห้า คิดยังไงกับช่อง Seed of Game ไหมเขาเรียกว่า Seed of Game นะ Seed ก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่น่ารักอะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
คำถามที่สิบหก ทำไมช่วงนี้หาย อ้อ ผมบอกไปแล้วขี้เกียจ คำถามที่สิบเจ็ด คิดว่าตัวเองวาดรูปสวยไหม ผมไม่เคยคิดนะ ส่วนมากผมก็จะวาดรูปและใช้โปรแกรมเงาแสงเงาช่วยอีกนิดหน่อย แค่นี้ก็ดูดีละ สำหรับผมนะ สำหรับคนอื่นก็อาจจะใช้อย่างอื่น หรือมันก็ใช้ความสามารถตัวเอง สิบแปด เคยอ่านโดจินไหม ไม่เคยอ่านนะ แต่เคยเห็นมันผ่านอยู่ คำถามที่สิบเก้า ถนัดวิชาอะไร อ้อ วิชาอะไรก็ได้ครับ ที่มันไม่ได้นั่งเรียนอยู่ในห้องอย่างเดียว คำถามที่ยี่สิบ ชอบลิกโลไหม อืม ยี่สิบเอ็ด คิดยังไง เอ้ย ไม่ใช่ กฎ YouTube มีอะไรบ้าง กูไม่รู้ ขอโทษสำหรับคำไม่สุภาพ คำถามที่ยี่สิบสอง คิดยังไงกับเพื่อนคนอื่นๆ พวกเขาเป็นเพื่อนที่ดีตลกเฮฮา ถึงแม้ผมจะออกไปทางนิสัยน่าเบื่อนิดหน่อย คำถามที่ยี่สิบสาม โอ้ อันนี้แปลกนะเนี่ย ระหว่างแมงมุมกับนก นายจะเลือกอะไร ผมเลือกนกครับ เพราะแมงมุมบ้านผมมีอยู่แล้ว ใช่ มีอยู่แล้ว มีสาย มีสองสายพันธุ์ที่ผมเห็นหลักๆ ก็คือแมงมุมพันธุ์ตัวเล็ก แต่ว่าขนหนากระโดดเก่งชิบหาย กับแมงมุมสายเต้น ใช่ ผมมีอยู่สองตัวนั้นที่ผมรู้จัก มีปีเตอร์ด้วยเอาไง คำถามที่ยี่สิบสี่ นายอยู่ลัทธิอะไร คำถามที่ยี่สิบห้า มีปัญหาอะไรกับการวาดรูปไหม ไม่ค่อยมีครับ คำถามที่ยี่สิบหก ทำไมสั่งข้าวราดแกงแต่ได้แกงราดข้าว
ผมว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ยากจริง ๆ เลยนะครับ ประเทศไทยอะอยู่ไม่ยากหรอก แต่มึงอะไม่สมควรอยู่
คำตอบที่ยี่สิบเจ็ด แนะนำชื่อตัวละครหน่อยสิ เออ เหนื่อยครับ ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอร้องนะครับ แค่มาตอบ คิว แอนด์ เอ พวกท่านผมก็เหนื่อยแล้ว ยังไม่จบด้วยเลยเนี่ย เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องมีซีซั่นสองด้วยนะเนี่ย ถ้าขอพรได้หนึ่งข้อจะขออะไร ขอถูกหวยยี่สิบล้านครับ ช่วงนี้หิวตังมาก คำถามที่ยี่สิบเก้า คิดยังไงกับลูกค้าบ้าน
ไม่รู้
คำพูดที่สามสิบ พอแล้ว เก็บไว้ทำรอบต่อไป ขอบคุณครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะตัดต่อนาน บวกกับพลังขี้เกียจทำให้นานเข้าไปอีก <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับคลิป Q and A อี พี หนึ่งด้วยนะครับ แล้วผมจะมาทำ อี พี สอง แน่นอน โอเค ไว้เจอกันใหม่นะทุกคนไซโยนาระ